มานี่มาเดี๋ยวพาไปวันนี้เราอยู่ที่
Stevenson Falls
Marysville ครับ
ครับ
มาเที่ยวน้ำตกกันบ้างครับวันนี้เขาบอกว่าเป็นน้ำตกที่ค่อนข้างสวยแล้วใช้เวลาเดินทางแค่ ไม่นานเนาะแค่จาก
ครับ
จุดจอดรถอะประมาณ 700 เมตร
อ่า ใช่ครับ แต่ว่า
สวยครับ
ตัวนี้ตัวที่มาถึงนี่ก็คือจาก Melbourne จากในเมือง CBD นะครับ ประมาณชั่วโมงครึ่ง
อ่าฮะ
7 8 90 โลเนาะ90 โลเมตร
ประมาณนั้นแหละฮะ
90 กิโล
มันจะมี2จุดคือจุดไอ้ top ของ น้ำตกแล้วก็มีจุด lookout อีกอันหนึ่งครับ
ครับ
นี่คือข้อมูลคร่าวๆครับไปดูกันดีกว่าครับ
ได้ ป้าย
แล้วข้างหลังที่เห็นนี่ฮะเดินมาแป๊บเดียวก็เจอแบบปลายน้ำตกแล้วครับแต่ต้องเดินขึ้นไปอีกประมาณ700 เมตรอะ ไปต่อกันดีกว่าครับไปฮะ
เอาละพักพวกไปต่อ
ที่เราจะลงไปข้างล่างนี่มีสะพานแบบเล็กๆเฮ้ยมุมจากตรงนี้ถ้ามองเห็นด้วยตาเปล่าสวยมากเลย จากจุดที่เราอยู่ตรงเนี้ยเป็นอีกจุด ลดหลั่นออกมาอีกชั้นหนึ่งนะครับเนาะ
ใช่
แต่
เราจะเห็น ไอ้ต้นของน้ำตกอะชัดเจน เห็นความยาวชัดเจน
ไปข้างบน
อันนี้ก็เป็นจุดถ่ายรูปอีกจุดหนึ่งที่ นักท่องเที่ยวชอบมาถ่ายกันครับ
แต่ไม่น่าเชื่อนะว่าเกิดจากไฟป่าเมื่อปีก่อนป่ะปีที่แล้วป่ะ
ใช่ใช่ใช่
ไม่น่าว่า ความอุดมสมบูรณ์กลับมาไวมากเลยเนาะ
ฟื้นฟูไวมากครับ
ทุกอย่างกลับมาเขียวเหมือนเดิมฮะ โว้วโว้วโว้ว ฮะ มาถึงแล้วนะ เดินแป๊บเดียวเอง เดินมาแป๊บเดียวไม่ถึง700 เมตรเลยมั้ง แต่มันมีที่ให้
และถ่ายรูปเยอะแยะ
แวะถ่ายรูปเยอะอยู่ฮะ
ประมาณ2-3 จุด เดี๋ยวจะถ่ายรูปไปให้ชมกันนะครับ ลองดู
เดินระวังกันหน่อยนะครับถ้าจะมา ค่อนข้างลื่นแล้วระวังงู สภาพที่เห็นก็มีแต่ ป่าทั้งนั้นเลย ต้นไม้ใหญ่เป็นโพรงเขาจะลุลงไปนะฮะ ไล่ที่พูดไปเมื่อกี้ว่าถึงแล้วข้างล่างอะ รอเล่นนะ <laughs> ความจริงอะ อยู่ข้างหน้านี่ครับ เดินอย่างเดียว แต่ข้างทางนี่ถือว่าค่อนข้างสวยนะฮะทางเดินที่ขึ้นมาข้างบนก็จะเป็นทางแบบ ซิกแซกค่อยๆไต่ระดับความสูงขึ้นมาเรื่อยๆ แต่ต้นไม้ปกคลุม เยอะครับแดดส่องเข้าไม่ถึง ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ฮะ ไง เหนื่อยแล้วเหรอ
ใช้ได้เลย
<laughs> นึกว่าตอนแรกนึกว่าไม่ค่อยชันเท่าไหร่เนาะ
เสื้อเปียกเสื้อเปียกเลยล่ะ
แต่จุดมองไปจากตรงนี้เนี่ยมองด้วยตาเปล่าสวยมากเลยเนาะ
สวยสวย
นะครับไปดูครับดูบรรยากาศครับ
เดินหอบเลยอะ
ฮะ
หอบ
นี่ถือว่าครึ่งทางหรือว่าตรงไหนเนี่ย
อันนี้ไป
เดินไม่รอกันเลยปะทอ นี่นะครับข้างหน้านี่คือทางที่แท้จริงนะครับเดินมาปุ๊บเจอสะพานเลยนะครับ นี่นะครับ ดูซะก่อน น้ำเย็นดีครับน้ำใสและเย็น ครับทดสอบแล้วเมื่อกี้เอาตัวลงไปจุ่มเมื่อกี้ลื่น <laughs> ลงไปครึ่งตัวครับเปียกแล้ว แล้วนี่นะครับก็มาถึงจุด
คนสุด
<laughs> เราเป็นไงบ้างที่เนี่ย
อ๋อรู้สึกสวยนะอากาศดีด้วยวันนี้ครับอากาศดีๆมีแดดฟ้าเปิดด้วยครับ
อธิบายหน่อยวิธีมาที่นี่มาไง
ก
จากเมลเบิร์นอะ
็ ขับรถมาครับ <laughs> ขับรถมาประมาณ
เกือบ2 ชั่วโมงป่ะ
เกือบ2 ชั่วโมงแล้วครับประมาณระยะทางประมาณ90กิโลเมตรครับชื่อ Stevenson Falls
ใช่
แวะมาถ่ายรูปแวะมาเดินออกกำลังกายก็ได้ครับสวยๆ
อยู่ตรงแถว Marysville
ใช่แล้วทางผ่านก็จะมีไร่ไวน์ให้แวะถ้าอยากจะแวะนะครับ
เออ
มี น่าจะเป็นคนชอบไวน์ชอบอะไรเงี้ยแวะมาได้ เลยมานี่หน่อยก็มาถ่ายรูปสวยๆครับบรรยากาศดีๆแต่คลิปต่อไปเราจะไปที่ไหนอะครับขอฝากด้วยนะครับอย่าลืม
ครับ มานี่มาเดี๋ยวพาไปครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย ได้เวลากลับบ้านกันแล้วครับ